เอาลายอะไรต่อดีวะ เดี๋ยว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  คือเราจะไม่ไปทำเหมือนช่องไหนช่องนึงหรอกนะครับ ฮะ รู้แล้วเหรอ ช่องไหนบอกมาดิ รู้ได้ไงวะ เออวันนี้นะครับเราก็จะมาวาดลายเส้นสร้างสรรค์จากโรงเรียนนะครับ ลายเส้นสร้างสรรค์คืออะไรวะ ลายเส้นสร้างสรรค์นะครับ ก็คือการวาดเส้นสร้างสรรค์หมายถึง การวาดภาพด้วยเส้นที่แสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึกการสื่อความหมายด้วยการสร้างสรรค์เนื้อหา รูปแบบ และกลวิธีต่างๆ ก็นอกจากนี้นะครับ ก็มีความหมายเยอะแยะเลย เดี๋ยวก็ไปหาดูเอาเองแล้วกันนะ ก็ search ไปใน Google นะครับ ว่าลายเส้นสร้างสรรค์หมายถึงอะไร มันก็ถ้า search ว่าลายเส้นสร้างสรรค์เฉยๆแล้วกดเข้าไปที่ภาพเนี่ย มันก็ จะขึ้นเป็นรูปเต็มเลยนะครับ วาดยากวาดไม่ยากก็แล้วแต่อันนะ โอเค ก็เราก็จะมาวาดกันนะครับ แต่เราจะไม่ทำเหมือนไอ้ไอ้นั่นแน่นอนนะครับ ที่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็เออเราจะทำอะไรต่อลืม ก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นวาดไปยาวๆเลยนะ ก็จะไม่มาพูดอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ โอเค ไปเข้า warp zone วู้ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็วาดด้านหน้าเสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะมาวาดพื้นหลังกันนะครับ พื้นหลังเนี่ยที่ผมวาดก็จะเป็นกลมๆ แล้วก็มีรูปหน้า โอเค จบคลิปเลย ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ แล้วก็อยากให้มีคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์นะ เดี๋ยวปิดคลิปไปด้วย พื้นหลังที่ มองไม่ออกนะครับ คือผมก็ไม่รู้ทำไมนะทำไมภาพมันเป็นแนวนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้แหละ คลิปนี้ จบไปด้วยพื้นหลังเนาะ บาย วู้ฮู้ แบ็คก